ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อตอนกลางวันนะครับ <laughs> อันนี้เราก็ตั้ง ตั้งเรียบร้อยนะครับผมกล่องล่อผึ้งสองจุดครับก็ฝังดินกันไปเรียบร้อย ครับอย่างที่บอกแหละขาแบบนี้ผมก็มีขายนะ ครับสำเร็จรูปเลยครับก็ไปถึงก็จัดการได้ครับ อันนี้เป็นกล่องเลี้ยงผึ้งจากสวนราชินีครับอันนี้เอามาล่อผึ้งนะครับล่อผึ้งใหม่ๆเสร็จแล้วเมื่อตั้งเสร็จแล้วก็ฉีดฟีโรโมนไปเลยครับ ปื๊ดปื๊ดนะนี่พอนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันพอจะเข้าได้ ก็ฉีดไปครับอย่างผมอ๋อผมไม่ได้เพเยอ อึ๊บมาเดี๋ยวผมจะเพเยอไว้หน่อยอ๋อนี่ไง อึ๊บช่วงแรกๆอย่างที่บอกแล้วครับช่วงช่วงที่เราล่อก็เพเยอไว้เยอะๆครับ อ่าให้เขาเรียกเปิดทางเข้าไว้เยอะๆเดี๋ยวผมหาอะไรเดีย อืมเศษไม้ตอนนี้ก็หายาก อ่าเพเยอเพเยอไว้ครับให้มันได้กลิ่นไง อ่าเลยเลยครับได้แล้วเนี่ยครับเพื่อมานี่ฮะ ก็เรียกก็เปิดช่องทางเข้าเสร็จแล้วก็ฉีดฟีโรโมนเข้าไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเพิ่งได้แค่นี้พอครับไม่ต้องฉีดเยอะ ครับอ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็รอแค่ ผึ้งจะเข้าหรือไม่เข้า แต่ไอตัวที่ตอมหน้าผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวหน้าตี <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้ขายาวเลยนะครับสูงท่วมหัวเพราะว่าขี้เกียจตัดเหล็ก ครับก็เหล็กก็คือเราซื้อมาเป็นเหล็กมือสอง ยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับปล่อยมันไปเราไปตัดก็เสียดายไปตัดแล้วก็โยนทิ้ง ครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้ผมทางเข้าอยู่ข้างบนนะฮะ ทางทำทำทางเข้าไว้ข้างบนเพราะฉะนั้นก็ฉีดตรงทางเข้าสัก ฟีโรโมนครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแค่นี้พอแล้วนะครับ อ่ะมาดูด้านหน้ากัน อึ๊บอืม อืม อันนี้ก็คือช่วงล่อช่วงล่อนี่เปิดให้เยอะที่สุดครับ นี่ถ้ามันมีผึ้งสำรวจมามีผึ้งเขาเรียกว่าอะไร มีผึ้งสำรวจมาผึ้งกำลังย้ายรังบินผ่านมาได้กลิ่นก็มีโอกาสครับ เปิดไปด้วยก็ได้ครับไม่เป็นไรอ๋อ อันนี้ผมเปิดได้นะจริงๆที่จริงมันควรจะเปิดได้อ่ามันคงจะแน่นนะมั้ง เนี่ยครับถ้าเข้าทางไหนก็ได้ครับขอให้มันเข้า แล้วมันจะให้มันได้กลิ่นถ้ามันมีผึ้งสำรวจบินผ่านมาผึ้งกำลังย้ายรังมีโอกาสครับ ก็ต้องวัดใจกันระหว่างคนกับผึ้ง <laughs> ส่วนด้านบนยังไม่ได้เอาหลังคามาปิดนะครับเพราะว่า มันอยู่บ้านข้างไหนมันยังไม่ได้แบกมา ก็ มาเตรียมล่อผึ้งไว้ก่อนครับ ก็ประมาณนี้นะครับการล่อผึ้งผมทาไข่ผึ้งไปไปแล้วไงและอันนี้มันเป็น แล้วก็เป็นรังเก่ามันก็มีโอกาสมีกลิ่นผึ้งอยู่ มีกลิ่นผึ้งอยู่ที่ที่ กลิ่นผึ้งเก่าอยู่ว่างั้นเถอะครับผม ความมีโอกาสมันก็ค่อนข้างจะมีสูงครับผม ส่วนความสูงตรงนี้ไม่ได้มีผลต่อการเลี้ยงผึ้งนะครับไม่ได้ตัดก็เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็รอแค่ จังหวะว่าจะมีผึ้งเข้ามาหรือเปล่าก็เท่านั้นเองนะครับผม ก็วิธีการเลี้ยงผึ้งการล่อผึ้งจริงๆแล้วก็มีเท่านี้ครับฟีโรโมนนี่ ฉีดทุกสามวันสี่วันก็ฉีดสักทีนึงครับผมแต่ถ้าเป็นไข่ผึ้งก็ฉีดทุกสิบห้าไอ้ทาทุกสิบห้าวันลองลองดูครับ ว่ามันจะมีผึ้งเข้ามาไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ครับอันนี้ปิดไปก่อนอ่า ก็ทำนี้เลยครับการล่อผึ้งเมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อย ถามว่ามันมั่นคงไหมมันถ้ามันอ่า ที่จริงมันต้องเตะต่ำกว่านี้สักนิดนึงมันจะได้ไม่โยกเนาะแต่เอาเท่านี้ก่อน อย่างบอกแล้วครับคนเราทำงานอยู่คนเดียวนู่นมั่งไอ้นี่มั่ง ก็วันนี้ตั้งไว้สองกล่องครับใกล้ๆกัน มันต้องวัดดวงกันแบบนี้นะครับการล่อผึ้งที่เหลือก็วัดใจระหว่างถ้าแถวนี้คือแถวนี้มันมีผึ้งอยู่แล้วครับเพราะว่ามันบินผ่านอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ผึ้งในสวนผมก็มี ที่ผึ้งในสวนมีแล้วทำไมต้องมาล่อก็เผื่อมันจะแยกรังมันจะได้ไม่ต้องไปไหนไงครับ แยกแล้วก็ให้มันอยู่แถวๆเนี้ย อะไรประมาณนี้แค่นั้นคือความคิด บางคนมันจะแยกรังมันผึ้งมันจะแยกรังมันก็ ทำที่เตรียมให้มันซะไม่ใช่ว่าแยกแล้วไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้หน้าข้างหน้าผมไม่ได้ขังนางพญาไม่ได้ทำที่ขังนางพญาไว้ไง ถ้าทำที่ขังนางพญานางพญามันออกไม่ได้ มันก็อยู่กันอย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้ามันจะแยกรังขึ้นมารังเก่าหรือว่าหมดอายุหรืออยากจะแยกรังอะไรขึ้นมาเราก็ควรจะเตรียม สถานที่ใกล้เคียงกันเอาไว้ครับให้มันเข้ามาก่อนแล้วเราค่อยว่ากันยกกลับบ้านได้ครับ เนาะ ผมก็ไม่ใช่เก่งหรอกครับก็คิดไปทำไปเรียนรู้กันไปก็ประมาณนี้ ส่วนขาผึ้งเนี่ยผมก็ทำเองคิดเองอยู่นะครับผมเออเอาความสะดวกสบายของผม ถึงเวลาอยากจะยกก็ยกกลับไปเลยครับยกไปทั้งขาเนี่ยฮะ นะยกไปทั้งขาเออเราคิดเราออกแบบเองได้ช่างเป็นช่างออกติดมั่งไม่ติดมั่งมันก็โอเคอยู่ ก็ใช้ได้อยู่แทบแน่นหนาดิแล้วก็สะดวกสบายเพราะว่าถ้าทันเอาเสามาวางปุ๊บกว่าจะตีตะปูงองแงกงองแงกงองแงกโอ้ ไม่ work ครับผมเคยเอาเสามาตั้งแล้วตีตะปูแล้วมันไม่ work เลยเอาแบบนี้แหละครับ work สุดแน่นสุดโอเคครับสวัสดีครับ